ช่องสาระหลากหลายสไตล์ลุงอาจารย์ เป็นการนำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆมากมาย ทั้งไฮเทค โลเทค ตามสไตล์ของผม อาจารย์อำพร จันทรมาศนะครับ หากชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อำพร จันทรมาศนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอเพียงวันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไรกินนะครับ
ใส่ฝาเขียวลงไป หนึ่งช้อนนะครับ ดับแรกใส่น้ำมันลงไป มันเยอะนะครับ เอาไข่มาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้นะครับเป็นไข่ที่หั่นเตรียมไว้แล้ว ไข่เจียวที่เตรียมไว้แล้วนะฮะ นี่นะครับ เตานะครับ ใส่น้ำใส่หม้อแล้วก็เปิดเตา อันนี้จะเป็น <coughs> ข่า นี่คือข่านะครับ และนี่คือตะไคร้ และนี่เป็นใบมะกรูด แทนเดียวกันแล้วก็ใส่ผิวลงไปด้วย แล้วก็จะมีหอมแดง แล้วก็มีพริก นะฮะ อันนี้เป็นพริกจินดา อันนี้เป็นเครื่องที่จะทำ ที่เอามาปรุงวันนี้นะครับ อันดับแรกก็ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ใส่หอมแดงลงไป ข่า นี่ใส่ลงไปหมดเลยนะ เครื่องปรุงพวกนี้ ปิดฝานะครับ แล้วก็รอเดือด ตอนนี้เดือดแล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไปนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ชิมรสนะครับ อร่อยแล้วครับ อันนี้นะครับเป็นต้มยำไข่เจียวนะครับ กินกับข้าวกล้อง ส่วนอันนี้เป็นยา ยาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ให้มา เป็นยาแก้สโตรกกับแก้ความดันนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอเพียงวันนี้ก็จะเป็น ต้มยำไข่เจียวนะครับ เอาไข่เจียวแล้วมาต้มยำ กินกับข้าวกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ อืมรสชาติอร่อยครับ จัดจ้านเข้มข้น อืมรสชาติอย่างนี้เลยครับ อร่อยมากๆ มากินข้าวกันครับ พอดีเมื่อวานไปซื้อไข่มา ซื้อมาแผงหนึ่ง ปรากฏว่าวางมาท้ายรถ แล้วทีนี้ทางเป็นหลุมเป็นบ่อไง ไข่มันก็เลยแตก แตกไปประมาณสัก เจ็ดแปดใบอะ ผมก็เลยไม่รู้จะเอาทำไงเพราะไข่มันแตกแล้ว แต่มันยังอยู่ในเปลือกนะแต่มันแม่มันไม่ได้แตกมาข้างนอกมันอยู่ในเปลือกมัน แต่ว่ามันแตกแล้วไง ก็เลย คิดไปคิดมาก็นึกอะไรไม่ออกก็เลยวันนี้ ทำต้มยำเมื่อเช้านี้ เอาไข่มาเจียว เป็นต้มยำไข่เจียว แต่กินไม่หมดหรอกมันเป็นไข่มันแตกมาเจ็ดแปดใบอ่ะก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งเอามาทำต้มยำเนี่ย อีกที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ต่อไปก็จะไม่เห็นทุ่งนาตรงนี้แล้วครับเพราะว่า เจ้าของเขาขายไปให้กับอีกคนหนึ่ง ตกที่ตรงนี้ห้าไร่ คงถมกันเยอะแล้วครับอีกคิดว่าน่าอีกหลายวันแล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เป็นพันๆดัมอ่ะ ต้องใช้รถบรรทุกดิน นับพันคันเลยครับ เพราะเดิมมันเป็นที่นาเป็นที่ลุ่มไงมันมันต้องถมให้สูงขึ้นมาเท่ากับถนนนะ นาข้างบ้านเนี่ยก็จะไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าเจ้าของที่เขาขายที่ ไปให้อีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งเขาซื้อ แต่แล้วก็ก็จ้างคนมาถมที่ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะไม่เห็นทุ่งนาแล้วครับ เนี่ยรถไถกำลังทำงานอยู่ เขาถมขึ้นมาสูงมาชิดรั้วเลยครับ